เพื่อนๆดูสี สวยงาม สีสวยงามน่าดื่มนะเพื่อนๆดู สวัสดีค่ะวันนี้ก็กลับมาพบกับป้าหมูพาทำอีกเช่นเคยนะช่วงนี้เป็นเทศกาลหมักบ๊วยนะคะช่วงเดือนมีนาคมนี้นะคะป้าหมูก็หาสูตรใหม่ๆมาให้เพื่อนสมาชิกได้ทำกันนะคะ การแปรรูปบ๊วยนะคะในช่องของป้าหมูนะมีหลายคลิปมากเลยนะคะเพื่อนๆหาไม่เจอสามารถทักหาป้าหมูได้นะคะป้าหมูจะส่งส่วนตัวให้ได้นะคะสูตรในวันนี้นะคะที่ป้าหมูจะพาเพื่อนๆทำนะคะเป็นไวน์บ๊วยคาราเมลนะคะ อากาศร้อนๆแบบนี้นะเราจะหมักไวน์บ๊วยคาราเมลนะคะ รสชาติหอมชื่นใจมากเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูส่วนผสมกันเลยนะคะ นี่นะเราจะเลือกใช้เฉพาะบ๊วยสุกนะคะบ๊วยที่เหลืองแล้วเท่านั้นนะ เพื่อนๆสั่งบ๊วยมาถ้ามันยังเขียวอยู่นะคะสามารถที่จะตั้งทิ้งเอาไว้ได้นะวางในกล่องหรือว่าวางในตะกร้านะคะเขาจะสุกไปอีกนะ รอให้บ๊วยเหลืองก่อนนะเพื่อนๆนะอย่าทำตอนเขียวนะเพราะว่ามันจะมีรสเฝื่อนมากนะคะ นี่นะคะป้าหมูใช้บ๊วยที่สุกเหลืองนะมันจะให้กลิ่นหอมมากนะคะ วันนี้เราใช้บ๊วยครึ่งกิโลนะคะเนี่ย วันนี้เราใช้บ๊วยครึ่งกิโลนะเดี๋ยวเราไปดูการเตรียมบ๊วยกันเลยนะคะ เราจะใช้เกลือนะมาเป็นตัวช่วยนะ เทลงไปเลย ก้นบ๊วยนะคะมันจะมีขั้วนะให้เราเอาไม้เสียบลูกชิ้นนะคะแค่ก้นบ๊วยออกนะขั้วมันเอาออกนะคะ เราจะต้องเอาขั้วของบ๊วยออกก่อนนะเนี่ยป้าหมูเอาออกทุกลูกแล้วนะเราจะมาคลุกเกลือนะคะ คลุกเกลือหรือว่าขัดเกลือนั่นเองนะ เราจะขัดเกลือทิ้งไว้ประมาณ3ชั่วโมงนะคะ เนี่ยเราจะขัดแบบนี้เลยขัดทั่วๆนะเพื่อนๆต้องเบามือนะคะไม่งั้นมันช้ำหมดนะเดี๋ยวป้าหมูจะคลุกเกลือเอาไว้แบบนี้นะเราขัดเสร็จเรียบร้อยนะคะเราจะคลุกเกลือไว้แบบนี้3ชั่วโมงนะคะเดี๋ยวกลับมาดูกันนะ หลังจากที่ป้าหมู คลุกเกลือในบ๊วยนะคะได้ 2-3 ชั่วโมงแล้วนะตอนนี้บ๊วยเราก็สลดลงแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเอาไปล้างน้ำนะล้าง 3-4 น้ำเลยนะคะเพื่อนๆล้างเอาเกลือออกนะนี่นะหลังจากที่ป้าหมูล้างทำความสะอาดบ๊วยนะคะแล้วก็ซับให้หมาดๆแบบนี้นะคะเราก็จะได้บ๊วยพร้อมใช้งานแบบนี้เลยนะนี่นะคะบ๊วยของเรานะคะสุกเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้ก็สลดพร้อมที่จะใช้งานแล้วนะ ป้าหมูใช้บ๊วยครึ่งกิโลนะคะวันนี้ น้ำตาลทรายเป็นน้ำตาลทรายขาวนะคะ1กิโลนะ แล้วก็ ไซรัปคาราเมลของติ่งฟงแบบนี้นะคะ น้ำ5ลิตรเดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยนะ ตอนนี้เราเปิดเตาแล้วนะคะป้าหมูแบ่งน้ำมา1ลิตรนะคะเราใช้ไฟแรงได้เลยนะตอนนี้นะ ตอนนี้น้ำก็เดือดแล้วนะคะเราจะเทบ๊วยที่ล้างเสร็จเรียบร้อยลงไปเลยนะเราใช้ครึ่งโลนะคะลงไปต้มเลย เพื่อนๆจะต้องทำความสะอาดตามที่ป้าหมูบอกนะคะไม่งั้นมันจะมีรสขมรสเฝื่อนได้นะ น้ำตาลทรายขาว1กิโลนะคะเราเทลงไปในขั้นตอนนี้เลยนะ ตอนนี้น้ำตาลทรายละลายหมดแล้วนะคะเราจะต้มไฟอ่อนนะ เราจะเบาไฟลงไปเลยนะคะ เราจะต้มไฟอ่อนแบบนี้ไป20นาทีนะคะเดี๋ยวครบ20นาทีเรามาดูกันนะว่าบ๊วยที่เราต้มไป20นาทีจะหน้าตาเป็นยังไงนะ เพื่อนๆท่านใดที่ใช้เตาแก๊สนะคะต้องใช้ไฟอ่อนนะหรือไฟเบานะป้าหมูใช้เตาไฟฟ้านะคะต้มไฟอ่อน20นาทีนะคะถ้าเพื่อนๆเปิดไฟแรงนะ หม้อมันจะไหม้นะคะมันจะมีกลิ่นเหม็นไหม้ได้นะเพราะว่าเราต้มบ๊วยในน้ำตาลนะคะตอนนี้ต้มครบ20นาทีแล้วเราจะปิดเตาก่อนนะ ปิดเตาเรียบร้อยแล้วนะคะเห็นไหมบ๊วยของเรามันสลดลงแบบนี้เห็นไหมคะ เนี่ยแบบนี้นะเดี๋ยวเราจะมายีนะคะเรามายีตอนที่เราปิดเตานะเราจะไม่ยีตั้งแต่ตอนต้มนะ นี่นะมันจะซึมน้ำเชื่อมแล้วนะคะตอนนี้เราจะยีเขาเล็กน้อยนะ นี่นะคะมันยีง่ายแล้วค่ะตอนนี้เพราะว่ามันเปื่อยละ ป้าหมูไม่ยีตั้งแต่แรก นะเราจะยีแบบนี้นะคะเพราะว่าบ๊วยสดเขาจะมีความฝาดอยู่นะ เนี่ยตอนนี้เราต้มน้ำเชื่อมไป20นาทีนะคะบ๊วยเขาก็จะอมน้ำเชื่อมไว้นะ เนี่ยยีแบบนี้ ค่อยๆทำนะคะเพราะว่าน้ำมันร้อนอยู่นะเดี๋ยวมันจะกระเด็นนะคะ เรายีตอนที่เราต้มเสร็จนะคะมันจะได้กลิ่นหอมนะ มันจะมีความหวานหอมนะคะถ้าเพื่อนๆยีตอนที่ดิบๆมันจะฝาดนะคะตอนที่ยังไม่ต้มอ่ะ เนี่ยตอนนี้คือกลิ่นหอมมากเลย หลังจากที่เรายีบ๊วยเสร็จเรียบร้อยนะคะเราจะใส่ไซรัปคาราเมลของติ่งฟงนะ ใส่หมดขวดเลยนะคะ ใส่ลงไปในขั้นตอนนี้เลยนะ นี่นะคะใส่ลงไปเลยหมดขวด หอมมากเลยเพื่อนๆกลิ่นมันเข้ากันมากนะ เพื่อนๆคนเล็กน้อยนะคะ เนี่ยเพื่อนๆดูนะ มันแตกยีไปมันแตกง่ายๆเลยนะเนี่ย เรายีให้มันแบบรสชาติของบ๊วยมันออกมานะคะตอนนี้ นี่นะคะเราจะทิ้งไว้แบบนี้เลยนะตอนนี้น้ำก็ยังร้อนจัดเราจะทิ้งไว้แบบนี้ข้ามคืนไปเลยเพื่อนๆไม่ต้องตกใจว่าเอ๊ะทำไมป้าหมูทิ้งข้ามคืนไปเลยเหรอ เราจะทิ้งข้ามคืนไปเลยค่ะให้ บ๊วยเขาซึมน้ำเชื่อมซึมคาราเมลก่อนนะแล้วเดี๋ยวเรามาดูในขั้นตอนต่อไปนะคะ หลังจากที่ป้าหมูต้มบ๊วยคาราเมลนะคะแล้วก็พักไว้ข้ามคืนนะ นี่นะคะวันนี้เป็นอีก1วันแล้วนะคะบ๊วยมีความฉ่ำน้ำนะมีความฉ่ำน้ำตาลนะคะมีความฉ่ำคาราเมลนะ กลิ่นหอมคาราเมลอบอวลมากเลยนะตอนนี้นะคะเราจะเติมน้ำส่วนที่เหลือนะ4ลิตร ถ้าบ้านไหนใช้น้ำกรองนะคะน้ำดื่มนะสามารถที่จะเทลงไปได้เลยถ้าใครใช้น้ำประปาจะต้องต้มให้สุกและปล่อยให้เย็นก่อนนะคะ ถ้าใครซื้อน้ำบรรจุขวดพร้อมดื่มนะสามารถเทลงไปได้เลยนะคะ เทลงไปเลยนะหมดเลย เพื่อนๆคนส่วนผสมเข้ากันเรียบร้อยแล้วก็ชิมก่อนนะว่า หวานมากหรือหวานน้อยนะแต่ว่าจะต้องเผื่อความหวานนะคะเพราะว่าเวลาที่เราหมักยีสต์ไปแล้วนะยีสต์เขาจะกินน้ำตาลและเปลี่ยนเป็นแอลกอฮอล์นะคะ ถ้ามันไม่มีความหวานเลยมันก็จะไม่มีแอลกอฮอล์เกิดขึ้นนะ บางท่านบอกเอ๊ะทำไมหมักไวน์ไปแล้วไม่มีแอลกอฮอล์เลยเพราะว่าคุณกลัวว่ามันหวานใช่ไหมคะ เพื่อนๆชิมตอนที่ต้มเสร็จหรือว่าผสมเสร็จใหม่ๆนะคะเราจะต้องเผื่อความหวานให้เขาไปด้วยอีก2เบอร์เพราะว่าเราจะต้องเผื่อให้ยีสต์เขามีน้ำตาลนะคะเป็นอาหารเพื่อที่จะเปลี่ยนเป็นแอลกอฮอล์ถ้าเพื่อนๆชิมแล้วอุ๊ยฉันกลัวหวานเอารสชาติแค่นี้พอไม่เผื่อความหวานให้เขาเลยนะคะเขาก็จะไม่มีอาหารนะเวลาที่ยีสต์เขาไม่มีอาหารนะคะเขาก็จะตกตะกอนนอนก้นไปเฉยๆนะถ้ามีความหวานมีน้ำตาลหลงเหลือเขาก็จะกินน้ำตาลเพื่อเปลี่ยนเป็นแอลกอฮอล์นะ วันนี้ป้าหมูจะใช้ยีสต์ทำขนมปังนะคะแบบนี้นะ เป็นยีสต์ทำขนมปังหาซื้อง่ายตามท้องตลาดทั่วไปบิ๊กซีโลตัสแมคโครมีขายทุกที่นะคะ ถ้าเป็นยีสต์ทำไวน์โดยเฉพาะบางทีมันหาซื้อยาก และก็ราคาก็จะสูงนะคะ สมาชิกของป้าหมูนะมีหลากหลายรูปแบบนะคะ ถ้าใครสะดวกที่จะใช้ยีสต์สำหรับทำไวน์นะก็สามารถทำได้เช่นกันนะคะ ป้าหมูก็ ใช้เป็นตัวยีสต์ทำขนมปังเนี่ยเพื่อเป็นพื้นฐานนะให้สมาชิกได้ทำตามแบบง่ายๆนะ วันนี้เราจะใช้ยีสต์ที่ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เพื่อนๆอย่าลืมนะว่าต้อง test ยีสต์ทุกครั้งนะคะถึงจะเป็นยีสต์ที่ซื้อมาใหม่ก็ตามนะ เผื่อว่าร้านค้าที่เพื่อนๆซื้อเขาเก็บไว้นานเกินไปยีสต์จะหมดอายุนะคะ เราจะต้องทำการ test ทุกครั้งที่ทำไวน์นะ แบ่งน้ำออกมาใส่ถ้วยแบบนี้เลยนะคะทำง่ายๆแบบนี้นะ เนี่ย เดี๋ยวเราจะเทยีสต์ใส่ในถ้วยนี้นะคะ ป้าหมูใช้ช้อนตวงแบบนี้ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ถ้าใครไม่มีช้อนตวงก็ครึ่งช้อนกินข้าวนะคะ เอาพอดี ช้อนนะคะอย่าให้มันท่วมเกินไปนะ เราจะไม่เทลงในกระมังโดยตรงนะคะ นี่นะป้าหมูจะเทลงไปในถ้วยที่เราแบ่งไว้ ทำการคนส่วนผสมนะคะให้เข้ากัน ให้ยีสต์เขาลงไป ในน้ำที่เราเตรียมไว้นะคะ ปล่อยทิ้งไว้สักครู่นะเขาจะทำงานนะคะ ถ้ายีสต์ทำงานได้ดีนะเขาจะขึ้นฟูให้เห็นนะคะ แต่ถ้ายีสต์หมดอายุเขาจะตกตะกอนนอนก้นและน้ำก็จะใสแจ๋วเลยหมายความว่ายีสต์ตายแล้วใช้ไม่ได้เพื่อนๆจะต้องเททิ้งและซื้อยีสต์ใหม่นะ แต่ถ้ายีสต์ขึ้นฟูนะขึ้นฟูถึงเป็นฟองอากาศก็ตามก็หมายความว่ายีสต์คุณภาพดี พร้อมที่จะหมักนะคะเดี๋ยวเราจะทิ้งเขาไว้สักครู่นึงเขาทำงานก่อนนะ ยีสต์ที่เขาทำงานได้ดีก็คือจะขึ้นฟองให้เห็นแบบนี้นะนี่นะคะแบบนี้คือยีสต์คุณภาพดีพร้อมที่จะหมักแล้ววันนี้ป้าหมูจะเทลงไปในกะละมังเลยนะ เทลงไปเลยค่ะ แล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันนะ วันนี้เราจะสอนให้แยกหมัก2ถังนะคะเพราะว่า ถ้าใคร ทำในสูตรนี้นะมันจะต้องใช้ถัง8ลิตรนะคะซึ่งบางบ้านก็หายากนะถัง8ลิตรนะป้าหมูก็จะใช้ถังน้ำดื่มนะคะ ปริมาณ5ลิตรแล้ววันนี้เราก็จะแบ่งหมักเป็น2ถังนะคะ เพื่อนๆจะได้ไม่ต้องไปหาซื้อมาให้เปลืองเงินนะ หลังจากที่เราเทแบ่งใส่ถังให้เท่าๆกันนะคะ2ถังนะ เราจะเขียนสติกเกอร์มาแปะไว้นะว่าเราหมักไปวันที่เท่าไหร่ เพื่อนๆจะได้นับถูกนะคะ ถ้าไม่เขียนเลยเนี่ย จำไม่ได้นะคะ ต้องเขียนแปะไว้ ป้าหมูหมักไปวันที่10เดือน3นะนี่นะคะแปะไว้อย่างนี้ เราหมักวันที่เท่าไหร่เราก็แปะเอาไว้นะเราจะได้นับไป ปิดฝาได้เลยนะคะเพราะว่าเราผสมยีสต์ในกระมังแล้ว เพื่อนๆอย่าลืมนะว่า ในขั้นตอนการหมักเพื่อนๆจะต้องปิดฝาให้หลวมนะไม่ปิดแน่นนะ เพราะเขาจะต้องคายแก๊สนะคะ ถ้าท่านใดชอบแอลกอฮอล์ไม่มากนะก็หมักประมาณ 7-10 วัน หมัก 7 วันเนี่ยเพื่อนๆมาชิมก่อนได้เลยว่าชอบแอลกอฮอล์ในระดับนี้แล้วหรือยังถ้ายังเราก็ต่อได้นะคะนับต่อนะ จนถึง10วันค่อยมาชิมใหม่นะคะอย่าชิมทุกวันเพราะว่าเราจะ แยกแอลกอฮอล์ไม่ได้นะ ต้องผ่านไป7วันแล้วก็โดดไป10วันนะคะเราถึงจะ มาชิมใหม่อีกทีหนึ่งไม่ใช่นับใหม่นะเพื่อนๆนะ เวลาที่หมักอะไรต่างๆก็ตาม การนับคือนับตั้งแต่วันที่เราหมักนะคะไม่ใช่นับต่อป้าหมูบอก7วันละ10วัน เพื่อนๆนับ7วันปุ๊บไปที่1 2 3 4จนถึง10ใหม่ไม่ใช่นะ7วันชิมนะ ถ้ายังไม่ชอบ เราก็บวกต่อไปให้อีก3วันก็คือครบ10วัน พอครบ10วันเรามาชิมใหม่ นะถ้าใครชอบแอลเยอะๆนะป้าหมูหมักไปเลย14วันนะคะ ถ้าใครชอบแอลเยอะก็มาชิมนะว่า14วันชอบหรือยังนะถ้ายังไม่ชอบเราก็เติมน้ำตาลให้อาหารยีสต์เขาแล้วหมักต่อได้นะเพื่อเพิ่มแอลกอฮอล์นะคะแต่ว่าส่วนใหญ่ก็14วัน15วันก็กำลังดีนะคะก็แรงได้ที่เหมือนกันนะ เดี๋ยวป้าหมูจะมาอัปเดตนะคะว่า หลังจากที่เราหมักไปแล้ว 10-14 วัน รสชาติไวน์บ๊วยคาราเมลของเราจะอร่อยขนาดไหนเดี๋ยวป้าหมูมาอัปเดตนะ ไวน์บ๊วยคาราเมลของเรานะคะหลังจากที่ป้าหมูหมักไปเพียงแค่1คืนนะ เห็นไหมคะ ตอนนี้คือยีสต์กำลังทำงานนะคะเพื่อนๆดูนะยีสต์ทำงานคือเป็นแบบนี้นะมันจะเป็นฟองขึ้นแบบนี้นะเห็นไหมคะเป็นพายน้ำวิ่งขึ้นแบบนี้ เห็นไหมคะจะเกิดฟองแบบนี้นะ เพราะว่ายีสต์เขาเข้าไปกินน้ำตาลนะคะกำลังทำปฏิกิริยานะเพื่อที่จะเปลี่ยนเป็นแอลกอฮอล์นะคะเดี๋ยวป้าหมูมาอัปเดตค่ะ วันนี้ป้าหมูจะมาอัปเดตไวน์บ๊วยคาราเมลของเรานะคะป้าหมูหมักไปตั้งแต่วันที่ 10 เดือน 3 นะ วันนี้วันที่ 26 เดือน 3 นะคะ ใช้เวลาหมักทั้งสิ้นนะคะ รวม 16 วันนะ เดี๋ยว 16 วันเราจะมาดูกันนะคะว่ามีรสชาติที่อร่อยหอมหวานขนาดไหน เพื่อนๆดูนะ ตอนนี้คือยีสต์หยุดการทำงานแล้วเห็นไหมคะ น้ำนิ่งเลยไม่มีพายน้ำวิ่งเลยนะคะ ก็คือยีสต์กินน้ำตาลหมดแล้วเปลี่ยนเป็นแอลกอฮอล์นะคะ เพราะฉะนั้นตอนนี้แอลกอฮอล์สูงแล้วนะ เห็นไหมคะ น้ำนิ่งใสเลยนะเขาตกตะกอนนอนก้นอยู่ข้างล่างนะคะ เดี๋ยวเราจะกรองกากแล้วก็น็อกยีสต์นะ นี่นะคะ เรากรองผ่านกระชอนแบบนี้ได้เลยนะ กากบ๊วยที่เรากรองออกแบบนี้เราจะไม่ใช้นะ เราจะทิ้งเลยนะคะ เพราะว่ามันจะมีความขมความเฝื่อนแล้วนะ ตอนนี้ป้าหมูก็กรองเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ในขั้นตอนการน็อกยีสต์นะคะ เราจะตั้งเตานะ เพื่อนๆมีเตาแก๊สก็ต้องใช้ไฟเบาๆนะคะป้าหมูใช้เตาไฟฟ้านะ เปิดเตาเลยค่ะ ท่านใดที่เปิดไวน์ออกมาแล้วจะน็อกยีสต์นะคะ ถ้ามีความขมหรือความเฝื่อนนะป้าหมูจะให้เติมน้ำตาลทรายนะคะ 50 กรัมนะ นี่นะคะ น้ำตาลทรายแบบนี้ ใช้น้ำตาลทรายแดงหรือทรายขาวก็ได้นะคะ แล้วแต่ความชอบนะ เติมน้ำตาลทรายขาวนะคะ 50 กรัมนะ ลงไปเลย คนให้น้ำตาลทรายละลายนะคะ ไม่งั้นมันจะติดก้นหม้อมันจะเหม็นไหม้นะ นี่นะคะ ตอนนี้ก็น้ำตาลทรายละลายหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะตั้งให้เขาร้อนกว่านี้อีกนิดนึงนะ วันนี้เราจะน็อกไวน์ที่อุณหภูมิ 50 องศานะคะ เดี๋ยว นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะลองวัดดูนะ นี่นะคะ ตอนนี้ไวน์ของเราได้ 50 องศาแล้วป้าหมูจะปิดเตาก่อนนะ นี่นะคะ ใครสนใจเครื่องวัดอุณหภูมินะคะ สามารถทักหาป้าหมูได้เลยนะ ตัวนี้นะคะ หน้าจอจะใหญ่นะคะ ใช้งานง่ายนะ เห็นไหมคะ ที่จับก็ใหญ่ด้วยนะ รุ่นที่ป้าหมูใช้อยู่ประจำมันเป็นเครื่องเล็กนะคะ มันเป็นรุ่นเก่าแล้วนะคะ ตอนนี้ก็หาซื้อยากนะคะป้าหมูก็ใช้ซื้อตัวนี้มาแทนนะคะ เป็นเครื่องวัดอุณหภูมิที่หน้าจอใหญ่นะ ใช้งานง่ายนะคะ ตอนนี้เราก็วัดอุณหภูมิได้ 50 องศาแล้วป้าหมูปิดเตาไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะต้องปล่อยให้ไวน์ที่เราน็อกไว้นะคะ ได้เป็นอุณหภูมิห้องก่อนนะ ต้องเป็นอุณหภูมิห้องเท่านั้นนะคะ ถึงจะใส่ลงไปในถังบ่มได้นะ เดี๋ยวพอไวน์ได้เป็นอุณหภูมิห้องแล้วกลับมาดูในขั้นตอนต่อไปนะคะ หลังจากที่เราพักไวน์บ๊วยสดของเรานะคะให้เป็นอุณหภูมิห้องแล้วนะ ในขั้นตอนต่อไปนะคะเราจะเทลงถังสำหรับบ่มเลยนะ หลังจากที่เรากรอง ไวน์บ๊วยคาราเมลนะคะใส่ถังสำหรับบ่มนะตอนนี้นะคะเราก็จะปิดฝาถังไว้นะ เราจะปิดฝาถังไว้นะคะแล้วก็ตั้งในอุณหภูมิห้องนะคะประมาณ 7-10 วันนะเดี๋ยวป้าหมูจะมาอัปเดตนะคะว่าหลังจากที่เราบ่มไปแล้ว 7-10 วันนะคะไวน์บ๊วยคาราเมลของเราจะมีรสชาติที่อร่อยกลมกล่อมขนาดไหนเดี๋ยวเพื่อนๆรอชมนะ วันนี้ป้าหมูจะมาอัปเดตไวน์บ๊วยคาราเมลนะคะ วันนี้ป้าหมูจะมาอัปเดตไวน์บ๊วยคาราเมลนะคะหลังจากที่เราบ่มไปนะคะประมาณ5วันนะคะ5วันนะความใสมันก็จะได้ในระดับหนึ่งนะคะ ตัวนี้นะคะป้าหมูแบ่งใส่ขวดไปแช่ตู้เย็นมานะคะ ไวน์บ๊วยคาราเมล บอกเลยเพื่อนๆคือกลิ่นหอมมากเดี๋ยววันนี้เราจะมาเทชิมนะคะว่ารสชาติจะอร่อยแค่ไหนนะ ไวน์บ๊วยคาราเมลนะคะ โอกาสที่จะเป็น sparkling wine มีสูงมาก ตัวนี้ป้าหมูน็อกยีสต์ไปเรียบร้อยนะ แต่ว่า จากที่ดูแล้วนะคะ โอกาสที่เราจะได้เป็น sparkling wine มีสูงมากอร่อยนะคะเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาเทชิมนะคะ เพื่อนๆดูสี สีสวยงาม สีสวยงามน่าดื่มนะเพื่อนๆดูนะขนาดแค่5วันนะคะเดี๋ยวป้าหมูจะชิมนะ กลิ่นหอม กลิ่นคาราเมลคือ โดดเด่น มันเข้ากันกับกลิ่นบ๊วยมากเพื่อนๆคือรสชาติคาราเมลนะกับ รสชาติของบ๊วยนะเพื่อนๆนะมันเข้ากันมากเลยมันผสมผสานกันได้อย่างลงตัวนะคะ คือ ค่าแอลกอฮอล์สูงมากเลยนะป้าหมูชิมแล้วคือร้อนคอวาบเลยนะเพื่อนๆนะบอกเลย ใครที่ชื่นชอบบ๊วยนะคะไม่ควรพลาดนะ ป้าหมูคิดค้นสูตรนะคะแต่ละสูตรเนี่ยคือมันจะมีความอร่อยลงตัวนะไม่ใช่อยากจะจับอะไรใส่อะไรมันจะเข้ากันนะคะ มันจะต้องคิดนะแล้วก็ทดลองทำแล้วนะคะอร่อยจริงนะป้าหมูถึงจะเอามาเผยแพร่ให้กับเพื่อนสมาชิกได้ทำตามนะคะ เราจะบ่มต่อในขวดนะคะ นี่นะคะในถังเนี่ยก็คือใสใสในระดับหนึ่งนะแต่มันสามารถที่จะใสได้แบบนี้เลยเพื่อนๆดู มันสามารถที่จะใสได้เป็นกระจกแบบนี้เลยเนี่ยเพื่อนๆดูนะ นี่เห็นไหมคะ นี่คือไวน์กุหลาบนะคะตัวเนี้ย ความใสแบบ เกินร้อยเพื่อนๆดู เนี่ยความใสเกินร้อย เนี่ยดูนะคะ ไม่มีตะกอนเลยนะ ป้าหมูก็ บ่มในขวดนะคะแล้วก็ตั้งเอาไว้เฉยๆเลยนะ ไม่ได้แช่ตู้เย็นนะคะ ไม่ได้ใส่สารคงสภาพอะไรทั้งสิ้นนะ สอนวิธีการแบบบ้านๆเลยนะทำตามได้จริงนะคะ เพราะว่าถ้าเราใส่สารคงสภาพนะคะ ก็จะเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นนะจริงๆมันไม่ได้ทำแบบอุตสาหกรรมนะคะเพื่อนๆไม่ต้องไปเสียเงินซื้อสารที่ป้าหมูพูดถึงเลยนะป้าหมูสอนแบบวิธีบ้านๆนะคะก็สามารถที่จะได้ไวน์ที่อร่อยนะคะสีสวยรสชาติดีได้เหมือนกันนะ ท่านใดที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของป้าหมูแล้วนะคะรู้สึกชื่นชอบและเป็นประโยชน์สำหรับท่านนะก็ช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจให้ป้าหมูด้วยกดแชร์กดติดตามกด Subscribe ไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ป้าหมูจะทำในครั้งหน้านะ ท่านใดที่ดูแล้วนะคะก็ช่วยแชร์ออกไปท่านอื่นได้ดูด้วยนะคะจะได้ รู้ถึงวิธีการแปรรูปบ๊วยอย่างถูกวิธีนะคะและก็จะได้มีเครื่องดื่มที่อร่อยๆเอาไว้ติดบ้านนะคะ เอาไว้รับแขกนะคะหรือเอาไว้เป็นของขวัญของฝากนะ ป้าหมูก็สวัสดีทักทาย FC ทุกท่านด้วยนะทั้งที่อยู่ต่างแดนและอยู่ในประเทศนะ ดูแลสุขภาพกันทุกคนด้วยนะคะป้าหมูเป็นห่วงนะคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้จนกว่าจะได้พบกันใหม่สวัสดีค่ะ